สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านนะเข้าสู่ช่อง Zim Zim DIY ครับ สำหรับวันนี้เนื้อหาของเราผมจะพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักกับสารกึ่งตัวนำชนิดหนึ่งนะครับ ที่กำลังได้รับความนิยมในวงการอิเล็กทรอนิกส์ นั่นก็คือ GaN ครับ GaN ย่อมาจากแกลเลียมไนไตรด์ซึ่งเป็นสารประกอบของธาตุแกลเลียมและก็ไนโตรเจนเป็นหลักนะครับ เราจะไม่พบแกลเลียมตามธรรมชาติในรูปแบบของธาตุบริสุทธิ์ ถ้าเราอยากใช้งานเนี่ยก็ต้องสกัดจากแร่บอกไซต์นะ ซึ่งเป็นแร่ชนิดเดียวกันที่ใช้ผลิตอลูมิเนียมครับ ส่วนไนโตรเจน ปกติเราก็จะรู้จักมันในรูปแบบของก๊าซใช่ไหมฮะ ก็คือก๊าซไนโตรเจนนั่นเอง แต่ถ้าเราจะเอาไนโตรเจนมาใช้ในรูปแบบของสารประกอบอย่างเช่นไนไตรด์เราก็จะต้องนำมันไปรวมกับโลหะบางชนิดเสียก่อนนะครับ GaN ก็ถือว่าเป็นสารกึ่งตัวนำรุ่นที่สามแล้วนะครับในสายงานการผลิต ถ้าเรามาย้อนดูสารกึ่งตัวนำรุ่นแรกเขาก็จะใช้เป็นซิลิคอนครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกไดโอด บี เจ ที มอสเฟต ซีเนอร์ไดโอดต่างก็ใช้ซิลิคอนทั้งนั้นนะเป็นส่วนประกอบหลัก ก็เรียกได้ว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในตลาดกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ยังคงใช้สารกึ่งตัวนำที่ทำจากซิลิคอนเป็นหลักอยู่เช่นเดิมครับ ต่อมาในรุ่นที่สองก็คือซิลิคอนคาร์ไบด์ก็ถือเป็นการพัฒนาต่อยอดมาจากซิลิคอนแบบดั้งเดิมนั่นแหละครับ เพราะว่ามันมีคุณสมบัติที่เหนือกว่า เขาก็เลยนิยมใช้กับอุปกรณ์ประเภท power อย่าง มอสเฟต ซิลิคอนคาร์ไบด์ตัวนี้นะทนแรงดันได้มากถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย โวลต์ โอ้โห ทนแรงดันได้สูงมากๆครับ งานที่ต้องใช้มันก็คงจะเป็นในระดับอุตสาหกรรม หรือว่าพวกระบบไฟฟ้ารางรถไฟอะไรพวกนั้นแหละครับ ลองมาดูราคาเสียตัวละ ห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด บาท สรุปเลยก็คืออุปกรณ์ที่ใช้ซิลิคอนคาร์ไบด์หรือสารกึ่งตัวนำรุ่นที่สองเนี่ยมันก็จะมีคุณสมบัติที่เหนือกว่าซิลิคอนธรรมดารุ่นแรกในแทบทุกๆด้าน แต่มันไม่ค่อยนิยมใช้ในอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านเราสักเท่าไหร่ เพราะว่าแรงดันที่เราใช้เนี่ยประมาณ สองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยห้าสิบ โวลต์ มันไม่จำเป็นต้องใช้ความเร็วในการสวิตช์ที่สูงมากครับ และเรื่องราคาก็อาจจะเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้มันยังไม่ได้แพร่หลายสักเท่าไหร่นัก ต่อมานะก็เข้าสู่สารกึ่งตัวนำรุ่นที่สาม GaN ซึ่งส่วนใหญ่นิยมใช้ในเฟต ประเภท เอช อี เอ็ม ที ครับ หรือ High Electron Mobility Transistor ที่ชื่อมันชื่อนี้ก็เพราะว่าอิเล็กตรอนเนี่ยสามารถไหลผ่านวัสดุได้เร็วกว่าเดิมเยอะมากๆครับ ทำให้มันเนี่ยเหมาะสมสำหรับงานที่ต้องการความถี่สูงๆ เวลาเราเลือกมาใช้เราก็อาจจะหยิบเหล่านี้มาใช้สัก สองสาม ตัวก็พอครับ ไม่ต้องไปเริ่มจากวงจรชิปอะไรที่มันซับซ้อนนะฮะ เราแค่เปลี่ยนระบบไฟ ระบบจ่ายไฟของอะแดปเตอร์ เพื่อนๆก็จะเห็นผลชัดเจนเลยนะว่าอะแดปเตอร์จะมีเครื่องที่เล็กลง เบาลง แล้วก็เย็นขึ้นครับ เราสามารถออกแบบหม้อแปลงและคอยนะให้มีขนาดที่เล็กลงมาได้ครับ ในเชิงพาณิชย์ ตัวอย่างอะแดปเตอร์ที่ใช้ GaN ชื่อดังก็จะมีเป็นพวก Apple Anker Ugreen นอกจากนั้น GaN ก็มีการพัฒนาออกมาในหลายรูปแบบเลยครับ อย่างเช่น GaN Power ไอ ซี ก็คือจะรวมทรานซิสเตอร์ที่เป็นประเภท GaN Controller Driver แล้วก็ Protection ไว้ในชิปตัวเดียวครับ ส่วน Integrated GaN Power Stage อันนี้ก็คืออยู่ในโมดูลแบบสำเร็จรูปที่รวมทุกอย่างไว้ในตัวมันตัวเดียวอยู่แล้วนะครับ โมดูลนี้ก็ออกแบบมาให้พร้อมใช้งานได้ทันที ถ้าเป็นรถยนต์ก็พร้อมขับได้เลยครับ และอีกประเภทที่น่าสนใจมากก็คือ อาร์ เอฟ GaN Transistor ใช้สำหรับงานที่ต้องการความถี่สูงเป็นพิเศษนะ เช่นระบบ ห้าจี เรดาร์ในรถยนต์ การสื่อสารดาวเทียม อุปกรณ์ในงานทหารหรืออากาศยาน ถ้าเรามาดูตารางนะ ก็จะเห็นข้อดีของ GaN เยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับ ทั้ง band gap ที่กว้างนะครับ band gap กว้างก็คือทนแรงดันได้สูง ทนความร้อนได้ดี การเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนเนี่ยเร็วสุด การ switching speed มันก็เลยเร็วตามครับ แล้วก็ทนอุณหภูมิพอๆกับซิลิคอนคาร์ไบด์ แต่มีขนาดที่เล็กกว่า น้ำหนักเบากว่า ส่วนเรื่องราคาตอนนี้เริ่มถูกลงครับ ก็ถือว่าเป็นสารกึ่งตัวนำที่น่าสนใจมากๆ ณ เวลานี้ครับ แล้วถ้า GaN เนี่ยมันดีขนาดนี้ ทำไมเราไม่ใช้มันตั้งแต่แรกเลยล่ะ จริงๆแล้วนะ มันก็มีเหตุผลหลักๆอยู่ประมาณ สี่ ข้อนะครับ ข้อแรกเลยก็คือเทคโนโลยีในการผลิตเนี่ยมันยังไม่พร้อมพัฒนาในยุคแรกๆ กระบวนการสร้างผลึกของ GaN เนี่ยทำได้ไม่ดีครับ คุณภาพเลยต่ำ ขนาดก็เลยเล็ก ราคาก็เลยโหด ข้อที่สอง ต้นทุนการผลิตสูง สำหรับ GaN เวเฟอร์เนี่ยมันจะแพงกว่าซิลิคอนหลายเท่า ถ้าเราจะเอาไปใส่ในเครื่องใช้ไฟฟ้าถูกๆ มันไม่คุ้มครับ ข้อสาม อาร์ แอนด์ ดี ก็ยังไม่เยอะพอ เพราะว่า GaN เนี่ยเริ่มถูกพัฒนาอย่างจริงจังช่วง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ขณะที่ซิลิคอนเนี่ยเขาทำมาแล้วหลายปีนะ ตั้งแต่ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ และข้อสุดท้ายก็คือคุณภาพของวัสดุครับ ในอดีตเนี่ย GaN มันมีปัญหาข้อบกพร่องในโครงสร้างของผลึก defect ออกมาเยอะมากครับ ทำให้มันยังไม่เสถียรพอที่จะมาใช้ในอุปกรณ์ต่างๆ แต่ในช่วง ยี่สิบ ปีหลังมานี้นะ เทคโนโลยีพัฒนาได้เร็วมาก ตอนนี้ GaN เริ่มเข้าถึงได้ง่ายขึ้น ราคาเริ่มลงครับ เราก็เลยเห็นมันถูกใช้งานใน fast charge หรือว่าวงจรจ่ายไฟความถี่สูง และแม้แต่ในรถยนต์ไฟฟ้าก็ใช้ด้วยครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการสร้างผึกกันนะครับ จริงๆแล้วการสร้างมันมีอยู่หลายวิธีมากๆเลยนะครับ แต่หนึ่งในวิธีที่ได้รับความนิยมมากที่สุดก็คือ เอ็ม โอ ซี วี ดี ซึ่งเป็นเทคนิคที่ใช้ในการปลูกผึก เดี๋ยวเราไปดูกันคร่าวๆนะฮะว่าเขาใช้วิธีนี้ทำกันยังไง หนึ่ง เขาก็จะมีเครื่อง เอ็ม โอ ซี วี ดี นี่แหละครับ มันก็คล้ายๆกับเตาอบขนมปังของแม่บ้าน ที่จริงมันเป็นระบบปฏิกิริยาเคมีที่อยู่ในสภาวะควบคุมอีกทีหนึ่งครับ สอง ภายในเตาก็จะมีฮีตเตอร์อยู่ด้านล่าง และก็มีวัสดุรองรับ แล้วเรียกว่า substrate ซึ่งเป็นพื้นผิวที่ผลึกเนี่ยมันจะเติบโตครับ ส่วนวัสดุที่นิยมใช้ก็จะเป็นซิลิคอนคาร์ไบด์ พื้นผิวนี้จะถูกทำให้ร้อนถึงประมาณ หนึ่งพัน องศาเลยนะครับ เพื่อให้มันเหมาะกับการเกิดปฏิกิริยา จากนั้นก็จะมีการปล่อยแก๊สสารตั้งต้นเข้าไปในเตาอย่างต่อเนื่อง สารตั้งต้นหลักสำหรับแกลเลียมก็ได้แก่ ไตรเมทิลแกลเลียม สัญลักษณ์ทางเคมีก็คือ ที เอ็ม จี เอ ส่วนไนโตรเจนนะก็จะใช้แก๊สแอมโมเนีย สัญลักษณ์ทางเคมีก็คือ เอ็น เอช สาม ถ้าเราซูมเข้าไปดูในเตาภายใต้อุณหภูมิที่สูง ที เอ็ม จี เอ เนี่ยก็จะแตกตัวเป็นอะตอมแกลเลียม แล้วก็ก๊าซมีเทนครับ ในขณะเดียวกัน เอ็น เอช สาม ก็จะแตกตัวเป็นอะตอมไนโตรเจน และก็ก๊าซไฮโดรเจน หลังจากนั้นนะอะตอมแกลเลียมและไนโตรเจนที่ได้รับการแตกตัว มันก็จะเคลื่อนที่ไปเกาะบนผิวของซับสเตตแล้วมันก็จะทำปฏิกิริยากันจนกลายเป็นผลึกของ GaN นั่นเองครับ ส่วนก๊าซที่เหลือก็จะถูกดูดออกไปจากระบบไม่เอามาใช้ต่อครับ และที่น่าสนใจก็คือการงอกของผลึกเหล่านี้มันจะเลียนแบบโครงสร้างของผิวซับสเตต เพราะว่าซับสเตตเนี่ยมันมีโครงสร้างผลึกที่ดี และก็เป็นระเบียบอยู่แล้วครับ เมื่อเราได้ผลึก GaN ที่ตกผลึกสวยงามมาแล้วนะ เราก็นำมาทำความสะอาดพื้นผิว แล้วก็ใช้กระบวนการยิงแสง Photolithography เพื่อสร้างลวดลายวงจรบนผิวผลึก หลังจากนั้นเราก็อาจจะโดบด้วยสารเจือปนต่างๆ เพื่อปรับคุณสมบัติของ GaN ให้มันเป็น N-type หรือ P-type เราก็จะได้เป็นพวกเฟสมาใช้งานนั่นเองครับ และนี่นะก็คือข้อมูลทั้งหมดที่ผมเรียบเรียงที่ผมเข้าใจเกี่ยวกับสารกึ่งตัวนำที่มีชื่อว่า GaN ครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ตามรับชมครับ